สำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Vios ตัวรองท็อปกับ 1.5 มิตรนะคะ พี่ๆจะได้รถสวยไปใช้งานกับราคาแค่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้อยู่กับเซลล์แอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thor Auto ค่ะ เดี๋ยววันนี้พาชมเจ้าตัวนี้นะ เป็นรถปี 21 เลขไมล์แค่ 100,000 โลเท่านั้นว่าได้ออปชั่นอะไรบ้างมาดูเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้สีขาวสม่ำเสมอกันทั้งคันนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้านะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวพร้อมไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ได้โคมสวยโคมใสโคมเดิมโรงงานเลย ไฟตัดหมอก 1 คู่ด้านหน้ามีให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้ตัดกับตัวรถหล่อเท่มากเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะสำหรับตัวล้อค่ะพี่ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมโรงงานสีเทาดำแบบนี้นะ คันนี้เป็นขอบ 15 ค่ะ ตัวยางได้เป็นยางดันลอปนะ สภาพใหม่เนี่ยพี่ๆพร้อมใช้งานเลยใช้งานได้อีกยาวๆสำหรับตัวยางค่ะ มาต่อค่ะที่กระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างค่ะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยปะเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยมากๆนะ เบาะตึงไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยพี่ๆไม่แตกไม่ร้าวเลยนะ เบาะพร้อมใช้งานเลยพี่ๆคะมาดูคอนโซลด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ ได้เป็นสีดำตัดด้วยสี rose gold นะคะสำหรับตัวรองท็อปจะได้เป็นสีนี้นะพี่นะ เป็นดำตัด rose gold เพิ่มความหรูความสวยเข้าไปนะคะมา เดี๋ยวคันนี้พาชมโครงสร้างสักนิดหนึ่งนะคะ กระดูกงูนะยางเหนียวยางแน่นอยู่เลยนะ ได้เป็นกระดูกงูเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่คดไม่งอได้โครงสร้างเกรด A นะคะ หัวน็อตค่ะ ไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับเลยแผ่นเพจครบนะคะพี่ๆรถคันนี้นะ ไม่ใช่รถชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถทุกคันนะมีเล่มนะคะ สามารถเช็คได้นะคะ นี่เลยมาดูหัวน็อตต่อเลยนะคะ ได้หัวน็อตเดิมแท้นะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลย พี่ๆได้รถโครงสร้างเกรด A ไปใช้งานกับราคาแค่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดูภายในกันนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยค่ะ ตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวเช่นเดียวกันกับด้านหน้าแต่งด้วยตะเข็บสีขาวนะคะ legroom กว้างนั่งสบายนะคะ ด้านหลังนะ มีที่ใส่แก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆคันนี้นะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีไม่ว่าพี่ๆจะเดินทางใกล้เดินทางไกลนะคะ Vios ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มากันต่อสำหรับด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ไฟท้ายค่ะได้เป็นโคมสวยโคมใสนะไฟท้าย multi reflector นะคะ คันนี้นะได้เป็นตัวรองท็อปมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ 2 จุดนะคะ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้พี่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายให้ชมนิดนึงสำหรับด้านท้ายค่ะ เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยพี่ๆดูนะ จุกระเป๋าเดินทางนะ 2-3 ใบสบายๆนะคะสำหรับท้าย Vios นะคะผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยนะคะ ไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อนนะ เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่กัน สำหรับตัวยางอะไหล่ค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีครบแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะบล็อกอยู่ในสภาพสวยนะ ไม่มีสนิมนะ ไม่ใช่รถจมน้ำมาแน่นอนนะคะ มาดูต่อสำหรับฝาท้ายค่ะ ได้เป็นท้ายเดิมแท้โรงงานเลยนะ หัวน็อตพี่ดูเลยนะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ พี่ๆได้ฝากระโปรงท้ายเดิมแบบนี้เลยนะ มาต่อค่ะสำหรับกระจกบานท้ายนะคะคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเลยเส้นไลฟ้าชัดๆนะแล้วก็ปั๊มโรงงานแบบนี้เลย Toyota นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้ผ่อนสบายมากๆเหลืออยู่ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,000 เท่านั้นนะคะมาเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันต่อเลย สำหรับฝั่งนี้นะคะเบาะนะสวยนะอย่างที่แจ้งไปเลย ด้านในนะไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยเบาะนะคะ แล้วก็เพดานนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อนไม่มีร่องรอยยันเจิมเลยพี่ๆจะได้รถสวยไปใช้งานนะคะ มาเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งบนตัวรถนะคะ สตาร์ทรถหน่อยหนึ่งนะคะ ชึ่งเดียวติดเลยนะอันดับแรกเลยพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะพวงมาลัย3ก้านนะเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะหน้าจอกลางนะคะเรือนไมล์อยู่ที่ 100,000 โล นะ แล้วคันนี้นะคอนโซลช่วงกลางนะคะได้เป็นหน้าจอแบบระบบ touch screen ขออนุญาตใส่เกียร์ให้ดูนะคะมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้แบบนี้เลยแล้วคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะแล้วก็เกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ด้านล่างแบบนี้นะ สำหรับด้านขวามือค่ะ นะมีกันลื่นไถลพร้อมกับนี่เลยจอยสติ๊กปรับเปิดกระจกมองข้างนั่นเองนะคะมา สำหรับแผงประตูค่ะ พี่ๆจะได้เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ฝั่งคนขับมีระบบ central lock พร้อมตัวล็อกกระจกมาให้แล้วนะคะดูโครงสร้างฝั่งคนขับกันค่ะ เห็นราคาถูกนะคะแต่ว่าได้รถโครงสร้างเกรด A แบบนี้เลยพี่ๆจะได้กระดูกงูสภาพเดิมโรงงานนะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอไม่ดอทไม่อาร์คชัดๆแน่นๆแบบนี้นะคะหัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะคะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมยางครบแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์เลยนะคะพี่ๆ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะวิ่งทางใกล้ทางไกลนะ Vios เนี่ยเอาอยู่นะคะเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi แบบนี้ประหยัดน้ำมันนะคะพี่ๆไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะเครื่องยนต์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบตเตอรี่ครบค่ะเบ้าโช้คได้เป็นโช้คเดิมโรงงานนะ ตะเข็บต่างๆนะคะได้เป็น เดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไข นะคะแล้วก็คานด้านแก้มนะ ไม่ใช่รถชนหนักมาแน่นอนคานหน้านะคะได้เป็นคานเดิมคานแท้หมุดไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะสำหรับคานแก้มฝั่งนู้นก็เดิมแท้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยนะคะฝากระโปรงค่ะได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานสติกเกอร์ครบฉนวนกันความร้อนครบแบบนี้นะแล้วปั๊มนูนโรงงานอยู่ด้านล่างตรงนู้นเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้ Vios คันนี้ไปครอบครองนะ คันนี้เป็นตัว 1.5 มิดนะคะ รองท็อปสีขาวหล่อๆแบบนี้กับเลขไมล์แค่แสนโล ได้รถปี 21 นะคะ ราคาแค่ 49,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 8,000 นะคะพี่ๆติด